ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ซีรีส์โรแมนติก drama ยุคสาธารณรัฐ เจ้าสาวพันธสัญญา My Everlasting Bride ของค่าย YOUKU นำแสดงโดยเหวินยวนและเค่ออิ่ง บอกเล่าเรื่องราวของเนียเจิน จอมพลหนุ่มตระกูลเนี่ย พระเอกของเรื่องที่จงใจสร้างข่าวลือเสื่อมเสียให้กระชอนเมือง เพราะว่าไม่ต้องการสืบทอดอำนาจจากนายพลผู้พ่อที่โหดร้ายค่ะ ส่วนคุณพ่อนายพลเพื่อต้องการสร้างภาพด้านดีให้ลูก ก็ไปบังคับให้ตระกูลเซินคหบดีผู้มั่งคั่ง ส่งลูกสาวมาแต่งงานกับพระเอก เป็นเหตุให้เซินชิงย่านะคะ คุณหนูใหญ่ต้องประสบเหตุอัปยศถูกข่มเหงระหว่างหลบหนีการแต่งงานจนฆ่าตัวตาย เสี่ยวเตี๋ยสาวใช้คนสนิทของคุณหนูใหญ่ที่เป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ก็ทั้งเสียใจและคับแค้น จึงปลอมตัวมาแต่งงานกับพระเอกเพื่อหาหนทางแก้แค้นค่ะ โดยหวังพึ่งอิทธิพลจากตระกูลของพระเอกในการหาตัวคนร้าย พระเอกนะคะ รู้ทั้งรู้แต่แรกว่านางเอกคือตัวปลอม แต่ก็ยอมแต่งแต่โดยดี เพราะว่าตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกพบค่ะ จากเหตุการณ์หักเหลี่ยมเฉือนคมเล็กๆกันก่อนหน้านั้นนั่นเอง หลังแต่งงานพระเอกก็แสดงออกชัดเจนว่าชอบนางเอกมาก และทำดีกับนางเอกทุกอย่างค่ะ จนนางเอกเองก็เริ่มหวั่นไหว แต่แล้วนะคะก็กลับมีหลักฐานบางอย่าง ชี้ว่าพระเอกอาจจะเป็นคนร้าย ก็เลยทำให้นางเอกต้องหักใจ และก็วางแผนฆ่าพระเอกอย่างใจเย็นค่ะ โชคดีที่พระเอกฉลาดมาก แก้เกมได้สำเร็จ พร้อมเคลียร์ข้อสงสัยได้ทุกอย่างค่ะ แถมยังไม่ถือโทษโกรธนางเอกเลยสักนิดหนึ่ง แม่บอกเลยว่าบทมาแบบนี้ถูกใจยายฝุดๆ ตอนแรกคิดว่าพระนางเขาจะมาแนวทั้งรักทั้งเกลียด drama หนักๆอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่ใช่เลยจ้า หลังจากนั้นทั้งสองคนก็คือรักกันมาก drama คือเส้นสืบสวนชิงอำนาจต่างๆรอบๆตัวนะคะ แต่ว่าเส้นรักของพระนางคืออบอุ่นดีงาม แถมด้วยความฟินระดับหมอนสิบใบไปเลย ชอบที่สุดก็ตอนนางเอกวางยาตัวเองนี่แหละ หักมุมสองชั้นไปเลยค่ะ จนสุดท้ายปลายทางก็อยู่ที่การได้เข้าหอกันจริงๆสักที หลังจากคนหนึ่งก็แสนดี คนหนึ่งก็สุภาพบุรุษ ทำเอาระดับน้ำตาลต่ำมาตลอด พอปลดล็อกได้เท่านั้นแหละค่ะ อย่าให้เซดขนมหวานเต็มหน้าก็มาเลยทีนี้ การันตีว่าหวานจริง ว่าสั้น และหลังจากที่บทหักมุมไปมาแปดตลบโดยประมาณนะคะ สุดท้ายเรื่องก็จบลงในแบบ soft landing ค่ะ ตัวละครดีๆ ยังอยู่รอดปลอดภัยกันหมด ตัวร้ายก็แพ้ภัยตัวเองไปตามระเบียบค่ะ คู่พระนางของเราก็ได้ครองคู่อยู่ด้วยกันในแบบ happy happy สุขสันต์ในตอนจบสมดังชื่อเรื่องค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้ตามไปได้เลยที่ YOUKU นะคะ มีซับไทย ยี่สิบสี่ ตอนจบค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย